ธรรมะยามเช้าตอนที่ 35 อย่าไปกลัวผีที่ไหนเลย ผีที่ร้ายที่สุดอยู่ที่ใจเราชั่ว เมื่อใจเราชั่วจะกลายเป็นผีร้ายเสียเอง ต้องไปสู่อบายภูมิอันเป็นแหล่งรวมจิตวิญญาณต่ำช้า ไม่มีใครสามารถทำให้เราลงสู่ที่ต่ำได้ เท่ากับใจเราชั่ว คนไร้ค่าจะกลัวแต่สิ่งเลวร้ายภายนอก ไม่กลัวความชั่วในใจตน เหมือนกับกลัวแดดร้อนภายนอก เลยเข้าไปหลบในบ้านที่กำลังไฟไหม้ ถ้าไฟไหม้จะเดือดร้อนยิ่งกว่าโดนแดดเผา ถ้าใจเราเลวก็เสียทุกอย่าง ถ้าใจเราชั่วก็หาที่พึ่งอื่นไม่ได้ จงละอายต่อบาปในใจตน จงเกรงกลัวต่อบาปในใจตน พึงมีศรัทธายิ่งยวดในการละชั่วประพฤติดี ถ้าจิตเราดี ชื่อว่าทำลายผีตัวใหญ่ไปเสียได้ เมื่อจิตเราดี ก็คือการทำลายขุมนรกเสียได้ อย่ากลัวอะไรให้มากไปกว่า กลัวความชั่วในใจตนเอง อย่าชื่นชมศรัทธาอะไรให้มากไปกว่าความดีในใจตนเอง